เลข970ผู้ลางคนก็ได้790ที่เน้นๆแม่ครูก็ว่า90กับ19เนาะ
ครับ
ก็เรียกว่ากลับหัวกลับหางนี่คือตกกันนะคะของแม่ครูกับชุดหาแบบ
คือตัวกันของแม่ครูนะครับที่ 06
ค่ะอันนี้คือตกกัน
อาญะค่ะ
อันนี้เลยครับตัวกันครับ
อาญะเลยค่ะ
ไอ้เยี่ยมปูบอกไม่ปูว่า
ครับ ครับดีครับเบิ่งนะครับเด้
ค่ะ ชุด 5ใบเนี่ยราคาเอาเบิ่งวันที่นี่ราคา
อครับ ครับดีครับ
ให้ไปเอาลอตเตอรี่มาแจกก็เยี่ยม
ปวดแดงครับปวดแดง
นี่ละค่ะนี่ละ
ค่ะตรงกันเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวกันนะครับเด้
อันแจกอยู่หอปู่ก็มี90แล้วก็มี 60นะ
อ ครับ
แม่
คะ
ครับ
ค่ะ
อาจสิมี
ผม
เพราะว่
ผู้โชคดีนะคะเด้
ครับผม
าเมื่อนั้นแม่ครู่จำได้บ่ค่ะขี่รถไปเอาปู่บอกให้ไปหยิบ90กับ60แค่นี้
อแต่ว่าต้องกลับ แม่นให้ไปหยิบตัวใด้ปู่ว่าซั่น
โอ
ยางอร่อยไปมาแจก
ว่า อย่างละร้อยไปหามาแจกเลย90กับ60ว่าซั่นแต่ว่าก็ตกกลับนำคือกันเพราะว่าแม่ครูซื้อเลขกลับเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ครับผม
นี่เด้อค่ะนี่เด้อ ค่ะของแท้ค่ะ
ครับ <chuckles> เดือดคักตื่นเนี่ยนะครับ
ดีใจนำยิ้มพร้อมเนาะค่ะเพราะว่าปู่เลาก็ท้วงอันนี้ก็ชุด5ใบแม่ครูก็ไปนั่งกินข้าวเนาะค่ะนั่งกินข้าวเห็นบ่ค่ะมื้อนี้ไปนั่งกินข้าวเพิ่นก็เอามาส่งเลยค่ะอย่างละ5ใบ
ครับผม ครับ
อืม
คือมีแต่06แต่เตี้ย
ค่ะ
อื
เนี่ยค่ะ
มครับ
นี่เด้อค่ะได้นาอีกนี่ค่ะ
ครับ
อันนี้เลขนา
หาไปสุดหาไปด้วยครับ
ชุด5ใบค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้นาเนาะค่ะ 736เด้อค่ะอันนี้ก็แม่นแล้วนะคะ
ครับผม ครับอันนี้เทียบเป็นตัวนายครับ
ค่ะนี่ล่ะดีใจนำเนาะค่ะสำหรับผู้ที่โชคดีอันนี้ก็แม่นบัดนี้มันเกี่ยวโยงกันหลายอย่างเนาะค่ะบ่แม่นว่าออกแล้วจังมาเว้าอันนี้คือบ่ทันออกตอนปู่
ครับผม ครับผม
แม่ครู่จำ
เว้าเนาะค่ะ
ครับ
ได้บ่ค่ะทะเบียนรถตู้ที่มันสิถอยต่ำเสา
แม่นสิตำเสาบ่นั้นพากันฮ้องว่าซั่น
แต่ตองวดเลยค่ะแม่
ฮ้องว่าซั่นเลขรถเพิ่น60
ค่ะแม่
เพิ่นเอาอันเพิ่นสิจำได้อยู่ดอกเนาะเพิ่นเอาอิหยังมา
ค่ะเพิ่นแม่เพิ่นบอกอยู่ค่ะ
เออ
เพิ่นเอาบักพร้าวเอาน้ำอิหยังมาพอเพิ่นบ่เห็นเสาเพิ่นว่า
อืม ค่ะบ่เห็นเสาเลยสิถอยตามบ่เห็นถอยตามเอาเลขติว่าซั่นแม่ครัวฮ้องว่าซั่น
อธิษฐาน
แล้วก็รถเลขท้ายรถเองเนาะค่ะ 60ค่ะรถ
รถค่ะแม่ค่ะ
ว่าบุญปู่ชีปะขาวปู่ตา
ตู้เพราะว่าผู้ใด ผู้กระทางเอกว่าสิได้โชคใหญ่สิมีโชคเด้อ สัญญากับพ่อได้บ่แล้วก็ทักมาจังซี่เนาะปู่แล้วก็ บัดนี้คนก็โทรมาถามเอกว่าได้ตัวใดเอกก็บอกว่า6006ค่ะ ก็คือสิได้ยินนำกันเนาะค่ะสำหรับผู้บ่ได้ก็คือดวงเฮาบ่ทันมีเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ไปเน้นหนักก็คือ1991แล้วก็90เนาะค่ะ ที่แม่ครูเอาเนาะค่ะก็เลขปู่ก็มี970 790แล้วก็ปู่ว่าระวัง6ระวัง6นี่ล่ะค่ะเพราะว่า9กับ 6 ตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะตั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฮาก็พิจารณาค่ะนี่ล่ะบางเทื่อบางที่ถามแม่ครูเนาะค่ะถามแม่ครูก็อาจสิบ่แม่นโทรเฮาไปนั่งเบิ่งคลิปเนาะค่ะเพราะว่าคลิปเฮาก็อัดให้เบิ่งคู่มือเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะบางคนก็โทรมาแม่ครูเน้นตัวใดเน้นตัวใดบางเทื่อบางที่ก็
ค่ะ ค่ะสองคนมาก
เน้นให้ FC ผิดพลาดได้เนาะค่ะเพราะฉะนั้น ต้องเบิ่งคลิปค่ะเพราะว่าตั้งแต่ต้นจนจบรถอันยิ้มแม่นบ่วัน รถยิ้มก็
จ้า
106ค่ะ ก็ออกมาเรื่อยๆว่าจัก16บ่จัก06แล้วค่ะแต่ว่าเลข91ของปู่ไปออกออมสินล่างเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เลขท้ายสองตัวก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะอาหารแลงก็เพื่อเด้อค่ะเด้อหาออกมื้อแลงก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะแม่ครูก็ให้กำลังใจคือเก่าเนาะค่ะ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่
เกิดใหม่นะคะเนาะ
ค่ะแม่ครูก็ภาวนาอยากให้ FC ถูกซุผู้ซุคนเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ตรงตามเป้า แต่ว่าก็ยังมีคนหลุดรอดหลายเนาะค่ะ เพราะว่าสำหรับคนที่ติดตามคลิปแล้วก็โทรหาเอกแล้วก็ยิ้มพร้อมยิ้มก็บอกว่าเลขรถยิ้มก็4106 คือเพิ่นถ่ายให้เบิ่งทุกช็อตเนาะค่ะถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะมื้อคืนเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่ง
ค่ะ แม่นค่ะ ผู้ใดก็ทักมาถามมาเลยค่ะแม่ครูว่าปู่ทวงยิ้มยิ้มฝากวันซื้อแล้วนางกองกอยซื้อแล้วตัวใดก็คือ
ค่ะ อืม <laughs> เออ
6006เจเอกซื้อตัวใดหลาย6006
เออ
1991ก็มีแค่นี้อันนี้เราซื้อไว้หลายตัว
ค่ะ ค่ะก็มีแค่นี้เนาะค่ะคันเราสิพิจารณาผู้ลางคนก็ว่า
แม่นค่ะ
เลขคือหลายตัวเลขหลายตัวแต่ว่ามันก็คันสิว่าหลายตัวมันก็มี970หรือ790ปู่ก็บอกว่าให้กลับให้ระวัง6แล้วก็มี19เนาะค่ะ มันก็มีแค่นี้ล่ะ แต่ว่าที่แม่ครูเว้าก็คือเลขเสี่ยจวนอันนั้นอันนี้เนาะค่ะ มันหลายอย่าง แต่ว่าสำหรับเลขปู่เราต้องเน้นเราต้องเบิ่งเนาะค่ะบัดนี้ติดตามคลิปค่ะ อยากมาตรฐานก็คือติดตามคลิปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็อัดให้เบิ่งคู่มื้อแล้วก็ฟังคำจาคำปากคำเว้าปู่บางเทื่อบางทีคนเราอาจสิบ่ถูกหมดซุผู้ซุคนคือจั่งปู่ว่าล่ะก็สิ
ครับผม
บ่ได้ทุกคนเนาะ
ครับ
มันก็แล้วแต่บุญบารมีเราคือว่าล่ะบุญศีลทานไผมันเราก็ทำใจอีกรอบหนึ่งซะ
อืม
<laughs> แม่ครูก็ยังอยากให้คนถูกเนาะค่ะก็เลยพลาดเนาะค่ะ
ครับผม
จาก90มาเป็น60 06เนาะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ ปู่เลาก็สิให้ไปเรื่อย
เว้าพื้นเว้าก็บ่น่าพลาดเดะครับ เพราะว่าปู่ก็ว่าระวัง
เนาะ
6 ตลอดเลยครับ
เนาะเยี่ยมแม่นอีหลีเดะเลาก็เว้าเลาก็ทักอีหลีแหม
ครับ
โค้งสุดท้าย
ครับ
ว่ามีโค้งสุดท้ายเด้อปู่เลาก็บอกว่าโค้งสุดท้ายอันตรายก็ลองพ่อจับกระบวยใส่น้ำบักพร้าวลองเบิ่ง
ครับ ครับ ครับ
คันขับรถไปแล้วบัดนี้อั่นมันสิหกบ่
ครับ
เลาว่าพ่อว่าจั่งใดก็ต้องหกพ่อว่าจั่งใดก็ต้องหกนี่ล่ะเพราะฉะนั้นเลขปู่19แล้วก็90 <laughs> นั่นล่ะก็ต้องกลับเออ
ครับคือแม่สมพรมามื้อเช้าก็แม่นว่าปู่บ่ให้ครับ เฮ็ดจานสะให้เบิ่งเลยครับ
ค่ะ เออเฮ็ดจานทรายเบิ่งแม่สมพรก็นั่นก็นั่งเบิ่งอยู่นำกันน่ะค่ะ
ครับ ครับ
นั่นล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามคลิปเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็เบิ่งตามคลิปนี่ล่ะบ่แม่นว่าปู่บ่ให้แต่ว่าเพิ่นให้แต่ว่าเราอาจสิบ่ทันถึงเวลาเราได้เนาะ
ครับ
เออเราก็เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่บ่ว่ากันค่ะ ของการเสี่ยงโชคมีได้มีเสียเนาะค่ะ
ครับ
คือแม่ครูก็บ่ได้เต็มที่ถามว่าได้บ่ได้ค่ะ ได้แต่บ่เต็มที่เนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าแม่ครูไปเน้น19 91แล้วก็90เนาะค่ะ
ครับ
90แต่ว่า09สิบ่ปานใดค่ะ 9คันแม่นออก09อีก
ครับ
โอ๊ยจังแม่นเนาะ
ครับ
ว่าหั้นงวดว่าหั้นออก09งวดนี้ออก06เนาะค่ะ
ครับ
นี่ล่ะเลขแม่ครูเฮ็ดได้ก็คือมี0กับมี5แม่ครูเว้าอยู่เนาะ
ครับ
น้องหนิง
ค่ะค่ะ
ตอนย่างตอนขี่รถไปก็เว้าอยู่ว่ามี0กับมี5หาเที่ยแม่ครูก็ว่าที่มักก็คือ50แล้วก็90จั่งซี้ค่ะ 60เฮาก็กันไว้คือปู่ปกติแล้วก็บ่เว้าดูปานนี้ดอกเนาะว่าซักหัวขวบ
ครับผม <chuckles> เว้าดู๋ครับ เว้าดู๋
โอ้ยยิ้มบอกคักอีหลีบอกสำหรับคนที่ติดตามคลิปมื้อวานนี่เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
อันที่เน้นๆแม่นบ่
ครับ
ที่เน้นๆยิ้มไปล้างเด้อรถไปล้างให้มันออก
ครับ
ล้างให้มันออกยายพอจ้างเถาะซั่นเลขรถเจ้าของท้ายรถเจ้าของ
<chuckles>
ค่ะ
ว่าซั่นน่ะ
บอกคักบอกแน่อีหลีครับ
มื้อเช้าเรายังมาย้ำอีกแล้วว่าไปล้างเด้อไปล้างไปล้างไปผู้นี้เรียกว่าล้างล้างติพ่อล้างติคำว่าล้างก็คือเลขท้ายสองตัว
อืมครับ มื้อเช้ามาย้ำอีกครับ ครับเลขท้าย 2 ตัวครับ
ออก06อีหลีโตตรงเลยค่ะ
เออ
ความจานก็ยัง
เพราะ
ครับ
ตีเนาะเจแตงโม
เออ
เออ
ค่ะแตงโมค่ะ
จานเป็นกลมๆมันหก 06
ระวังหกว่าซั่นเบิ่งดูว่ามันสิหกบ่ซั่นสะลงเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะเพราะฉะนั้นค่ะเอาให้กำลังแรงใจ FC เนาะค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ก็สู้ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เลือดนักสู้สู้ต่อไปแล้วนักลงทุนเนาะ
ครับผม
นักลงทุนมีได้มีเสียเนาะค่ะเนาะบ่ว่ากันค่ะก็สำหรับผู้โชคดีแม่ครูก็ดีใจนำเนาะค่ะค่ะ
ครับ
พยายามสุดๆอยากให้ FC ได้เฮ็ดได้สร้างร่วมบุญบ่เป็นหยังสำหรับงวดนี้บ่ได้งวดหน้าปู่ก็ให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็มันมีพลาดพลั้งได้ก็ยังดี ถือว่าเลขปู่เข้าเนาะค่ะถือว่าเข้าเต็มๆแล้วค่ะ
ครับ เข้าเต็ม ๆ เลยแหละครับ
เพียงแต่ว่ามันบ่เน้นตัว 90
ครับ ครับ กับ 91
กับ91น่ะค่ะแต่ว่ามันมาเป็น6006แทนเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าปู่ก็เตือนระวัง6เพราะว่าดวงคนมันก็สิรวยพร้อมกันเป็นไปบ่ได้เนาะ
แต่งวดนี้เพิ่นให้เป็นปัญหาเนาะ
ค่ะงวด
ครับ
ให้เป็นปัญหาบ่ให้เป็นโต
นี้ปู่ให้เป็นปัญหาเนาะค่ะ
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นให้เป็นปัญหา
ก่อนเพิ่นให้เป็นโตแล้ว
ครับ
นั่นล่ะเราก็พิจารณาเพราะว่ามันก็หลายงวดแล้วที่เข้าบนล่างเนาะค่ะ
นี่แหละครับ
แต่ว่านี่เห็นบ่ยิ้มก็ยังได้พ่อจะให้รางวัล
ครับผม ครับ
แล้วก็มาทวงว่าเอกสิได้โชคใหญ่
ครับผม
แม่นบ่
แม่นครับ
นั่นน่ะเอก
เต็มไม้เต็มมือเลยครับเสี่ยเอก ว้าย <laughs>
ออกคันใดมาก็ออกอีหลี
แต่ว่า
เออ
รถกูก็ไปหอก็หอเอา
เออ ครับ
มันมีเด้อครับไปไสไปวัดเพิ่นก็โซ่แต่
นั่นล่ะค่ะ
ไปแล้วต้องกลับครับใช่ไหม
ลอตเตอรี่เพิ่น
อืม
ไปต้องกลับปู่พยาว่าต้องกลับไปแล้วต้องกลับเนาะค่ะ
อืม อืม
ครับผม
บัดนี้ของยิ้มมันตรงโพดนี่ติ
ครับ
ตรงไป
06คนเลยซื้อแต่ตัวกลับ คนเลยบ่เอาตัวตรงค่ะ
เออครับผม อืม
เจอเต็มอยู่
นี่ล่ะเนาะดวงสิ้นชะตาวาสนาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะบางเทื่อบางที่เฮาก็โทษอันอื่นบ่ได้มันก็อยู่กับดวงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอัดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ครับ
ทุกช็อตแล้วค่ะเบิ่งแล้วก็พินิจพิจารณาบางเทื่อบางที่มาถามแม่ครูแม่ครูลงให้มื้อนี้คือ970แต่ว่าแม่ครูก็เว้าอยู่ดอกผู้ลางคนมาผู้ก็ให้เก้าก็790จังซี้เฮาก็ไปกลับเอาเด้อค่ะเด้อก็ว่าอยู่เฮาเบิ่งตามคลิปเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับนี่แหละครับ
ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ไปเบิ่งคลิปพิจารณานำคำเว้าของปู่
เฮานอนเบิ่งพิจารณาเบิ่งเพราะว่าปู่ว่ามื้องวดนี้มีโค้งสุดท้ายปกติเราก็บ่ว่าแม่นบ่แต่ว่าเราก็ว่าพ่อให้ถูกแล้วถูกแล้ว
ครับ ครับ ปู่ก็ย้านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้เนาะครับเนาะ ล้างออกยิ้ม ล้างออก เว้าเรียงกันจั่งซี้ล่ะครับ
ก็ไปล้างออกแค่พอจ้างเขารถเจ้าของยิ้มเอ้ยไปล้างออกไปเบิ่งคลิปเด้อค่ะเบิ่งคลิปย้อนหลังค่ะว่าปู่ได้เว้าบ่
<laughs> เออ ครับผม ครับผม
แล้วก็ เจ๊แตงโมหรือว่ายิ้มก็ไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับถ่ายครับ
ค่ะ
เลขทะเบียนรถน่ะค่ะ
ถ่าย ครับ
นั่นไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ปสิว่าแม่แล้วออกแล้วจั่งมาเว้า แม่ครูบอกแต่
ครับ
19 กับ 90
ครับ
ก็นี่ล่ะค่ะเพราะว่าบางเทื่อบางทีเนาะ
เพราะว่าเลขชุดนี้มาคู่กันตลอดครับ
โอ๊ย เสียดายจั่งว่าแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
ครับ
งวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะเอาใหม่เอาใหม่
ครับผม
เอา เดี๋ยวสินิมนต์ปู่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
อันแนวแมงวันเป็นจั่งใดปู่ <laughs> ค่ะ ก็ถือว่าดีอยู่ดอก ปู่เพิ่นก็ให้อยู่ดอก